สวัสดีครับผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับ พันไม้หลายๆชนิดสำหรับปีหกสี่นะครับ เป็นต้นไม้ปีหกสี่ปลูกแล้ว เป็นที่ตลาดต้องการเป็นไม้ที่นิยมปลูกแล้วขายได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับไม้สิบชนิดนี้แล้วกันนะครับ แต่ความจริงก็จะมีมากมายหลากหลายกว่านี้นะครับ แต่จะคุยกันหลักๆเพียงสิบชนิดที่ปลูกแล้วขายได้ จากประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกต้นไม้สำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะครับ นี่ก็ปลูกมั่วๆปลูกขึ้นมาแล้วก็ขายไม่ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะไม้ที่ตอนนี้ที่ขายไม่ได้ก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ ต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณก็เป็นไม้ที่ปลูกขึ้นมาแล้วขายไม่ได้ ต้นหูกระจง หูกระจงก็เป็นอีกหนึ่งไม้นะครับที่สมัยก่อนนิยมมากเลยนะครับแต่ปัจจุบันต้นหูกระจงก็เป็นไม้ที่ปลูกขึ้นมาแล้วก็ไม่มี คนนิยมนำไปใช้จัดสวนนะครับ แล้วก็ต้นสาระ ต้นสาระก็เป็นอีกหนึ่งไม้นะครับที่ เมื่อก่อนนิยมจัดสวนแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีคนใช้นะครับ จะเห็นได้ว่า ไม้หลายๆชนิดตอนนี้ถ้าเราปลูกไม่ศึกษาแนวทางตลาดถ้าปลูกขึ้นมาแล้วก็จะขายไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับต้นไม้สิบชนิดแล้วกันนะครับที่ปลูกแล้ว ขายได้แน่นอน แต่ในความเป็นจริงแล้วในตลาดไม้ขุดล้อมของเมืองไทยเราก็มีไม้หลากหลายชนิดนะครับมากกว่าสิบชนิดนะครับที่ปลูกแล้วขายได้แต่วันนี้ผมก็จะมาคุยคัดไม้ที่ราคาดีๆที่นิยมใช้จัดสวนเลยนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่อยากจะริเริ่มปลูกต้นไม้ขุดล้อม บางท่านอาจจะไปปลูกผสมในไม้ป่าก็ได้นะครับ การปลูกไม้ขุดล้อมผสมใน ไม้ป่าก็จะมีข้อดีนะครับ ไม้ขุดล้อม สองถึงสาม ปีก็สามารถขุดออกมาสร้างรายได้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจอาจจะใช้เวลา สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ หลายๆท่านจึงมองว่าไม้ขุดล้อม จึงเป็นไม้ที่น่าปลูกเอาไปปลูกผสมในไม้ป่านะครับก็ได้นะครับ กับต้นไม้ชนิดที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ต้นไม้ต้นแรกที่อยากจะแนะนำกัน ต้นมั่งมี ต้นมั่งมีภาษาอีสานบางท่านก็เรียกว่าต้นมั่ง แต่จริงๆแล้วเขาเรียกเฉียงพระนางแอนะครับ แต่ในวงการต้นไม้เขาเรียกมั่งมี ฟังชื่อก็รู้นะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกมากๆเลยครับ ปัจจุบันต้นมั่งมีก็เป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีคนปลูก ส่วนมากจะไปหาขุดมาตามธรรมชาติ ซึ่งก็หายากขึ้นเรื่อยๆ นับวันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตผมเชื่อว่าไม้ชนิดนี้อาจจะไม่มีให้ขุดนะครับ จึงจะต้องปลูก ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านนะครับ เพาะกล้ามั่งมีขึ้นมาแล้วก็เริ่มลงปลูกในแปลงนะครับ แต่ก็มีปริมาณน้อยนะครับ ยังไม่เพียงพอกับคนที่ต้องการไม้ชนิดนี้ แนะนำต้นมั่งมีเป็นไม้ชนิดแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะครับ ชนิดที่สองต้นนางกวัก ต้นนางกวักหรือต้นทะยิงนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดี ลำต้นสีดำ ใบสีเข้ม เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าไม้ผลัดใบไม่ผลัดใบตรงไหนนะครับ เขาให้สังเกตนะครับ ไม้ผลัดใบหมายความว่าเวลาเปลี่ยนฤดูไม้ชนิดที่ผลัดใบคือจะทิ้งใบลงหมดนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ เขาจึงเรียกว่าไม้ผลัดใบ แต่ถ้าไม้ไม่ผลัดใบก็คือจะร่วงจะร่วงหล่นไม่หมดทั้งต้นนะครับ จะร่วงหล่นเฉพาะใบแก่ๆ ใบที่ยังไม่แก่ก็จะคงอยู่ต่อไป จึงเรียกไม้ไม่ผลัดใบนะครับ ต้นนางกวักก็จึงเป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ จึงนิยมนำไปใช้จัดสวนด้วยความชื่อเป็นนางกวัก หลายๆธุรกิจจึงอยากจะได้ต้นนางกวักไปปลูกประดับทางเข้านะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล และต้นนางกวักเป็นต้นไม้ที่สีดำทะมึนเลยนะครับ ดำเหมือนตอตะโก ใบก็สีเข้ม ให้ความร่มรื่นดีนะครับ ต้นนางกวักจึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่อยากจะให้เพื่อนๆลองหามาปลูก แล้วในอนาคตเชื่อได้ว่าต้นนางกวักจะไม่มีให้ขุดในธรรมชาติ ทุกวันนี้ก็มีไม่กี่จังหวัดในภาคอีสานนะครับ ก็จะหายลงไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้อยากให้เพื่อนๆลองหามาปลูกนะครับ ต้นนางกวักก็จึงเป็นต้นไม้ที่อยากจะให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะครับ ต่อไปเป็นชนิดที่สาม ต้นประดู่แดง ต้นประดู่ดอกแดงนะครับ ประดู่ไทยเราก็มีหลายชนิดนะครับ เป็นประดู่ป่า ประดู่เลือด ประดู่กิ่งอ่อน ดอกสีเหลืองๆนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับประดู่แดง เป็นไม้ขุดล้อมราคาที่แพงมาก ราคาดีมาก แล้วในท้องตลาดก็ยังไม่ค่อยมีคนปลูกนะครับ หายากมากนะครับ จึงเป็นต้นไม้ที่มีราคาที่ดีสำหรับท่านที่จะปลูกนะครับ ต้นประดู่ดอกแดงก็เป็นไม้ผลัดใบนะครับ เวลาผลัดใบหมดช่วงหน้าแล้ง หลังจากผลัดใบแล้วก็จะแทงดอกออกมา ก็มีดอกประมาณเดือน กุมภามีนานะครับ ช่วงนี้ประดู่ดอกแดงก็จะ มีดอกออกมาทั้งต้นไม่มีใบเลยนะครับ สีสันสดใสสวยงามมาก เป็นสัญลักษณ์ของตำรวจ เป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือ ตอนนี้หน่วยงานราชการนิยมนำประดู่ดอกแดงไปประดับสวนอาคารนะครับ ประดู่แดงก็จึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่อยากจะให้เพื่อนๆ หามาปลูกกันนะครับ ชนิดที่สี่ต้นจิกนา ต้นจิกนาในภาษาอีสานเรียกว่ากระโดดน้ำ ต้นกระโดนน้ำนะครับ บางบางท่านก็เรียกว่าจิกเงินจิกทอง จะเห็นได้ว่าชื่อเป็นมงคลนะครับ ต้นจิกนาจิกเงินจิกทองกระโดนน้ำ ไม้ชนิดนี้เป็นชื่อมงคลนะครับ ยอดอ่อนรับประทานได้ ดอก เป็นช่อ เหมือนสายสร้อยสีแดงๆนะครับ บางท่านก็เรียกว่าสร้อยระยะ ไม้ชนิดนี้ก็เป็นไม้ก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ ปัจจุบันวงการไม้ขุดล้อมต้นจิกนากระโดนน้ำ เป็นไม้ที่ราคาดี หลายๆท่าน อยากจะได้ไปปลูกนะครับ ต้นจิกนาจึงเป็นไม้ที่มีราคาที่ผมมาแนะนำอีกหนึ่งชนิดที่ ให้เพื่อนๆลองหามาปลูกกันนะครับ ต้นจิกนาจึงเป็นไม้ที่ราคาดีนะครับ ต่อไปคือลำดับที่ ห้านะครับ ต้นแคนา ต้นแคนาก็เป็นต้นไม้ที่ปัจจุบันนี้ สังเกตได้นะครับ รอบๆกรุงเทพมหานคร เป็นโครงการบ้านจัดสรรต่างๆนะครับ ต้นแคนาก็จึงเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นไม้โครงการของบ้านจัดสรรเลยนะครับ ด้วยที่ต้นแคนาเป็นไม้ทรงพุ่ม ที่มีใบให้ความร่มรื่นดีมาก มีดอกสีขาวๆ ดอกก็เอาไปรับประทานได้นะครับ ดอกของแคนาก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ต้นแคนาจึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับความนิยมจาก นักจัดสวนหลายๆท่าน เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาดี ปัจจุบันต้นแคนาหน้าแปดหน้าสิบ หน้าสิบสองหน้าสิบห้าเป็นไม้ที่ราคาดีมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองหาต้นแคนามาปลูกดู ไม้ชนิดนี้ปลูกแล้วขายได้แน่นอนนะครับ แต่ก็จะต้องทำทรงพุ่มให้ตรงๆสวยๆนะครับ ลำดับที่หกต้นชงโคฮอลแลนด์ ต้นชงโคฮอลแลนด์ต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบ มีคุณสมบัติพิเศษในการที่หลายๆท่านอยากนำไปจัดสวน เพราะว่าต้นชงโคฮอลแลนด์เป็นไม้ที่มีดอกตลอดทั้งปี ออกดอกตลอดทั้งปีนะครับ แล้วหลังจากต้นชงโคฮอลแลนด์ออกดอกแล้วไม่มีฝักสกปรกเหมือนชงโคป่า ต้นชงโค ชงโคฮอลแลนด์เวลาออกดอกก็จะให้สีสันของดอกเป็นสีชมพูเข้ม ชมพูอมม่วงเลยนะครับ สีคล้ายๆดอกกล้วยไม้ สีสันสดใสสวยงามนะครับ เป็นไม้ที่ออกดอกง่าย เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ปลูกแล้วไม่ค่อยเสียหายนะครับ เป็นไม้ที่ทนต่อสภาพแวดล้อม เมืองไทยทุกพื้นที่เลยนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งประเทศเลย ปัจจุบันต้นชงโคฮอลแลนด์จึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ การันตีได้เลยนะครับ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ขายดีแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับ ลำดับต่อไปคือลำดับที่ เจ็ด ต้นทองกวาว ต้นทองกวาว ทองกวาวเราก็มีหลายสีนะครับ มีสีแสด อมแดง สีเหลือง ทอง แล้วก็สีขาวนะครับ ปัจจุบันทองกวาวในเมืองไทยก็พบสามสีแล้วนะครับ สีแสด สีทอง สีขาว ซึ่งสีทองกับ สีขาวเป็นต้นไม้ที่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับ ลักษณะของต้นทองกวาวก็เป็น ไม้ที่ทรงลีลานะครับ เป็นไม้ที่ผลัดใบในช่วงหน้าแล้ง หลังจากผลัดใบเสร็จ ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะออกดอกเป็น สีส้มแสดแบบที่ผมเปิดให้ชมเนี่ยนะครับ จะสวยงามมากนะครับ และความหมายของต้นทองกวาวเขาบอกว่า ท่านใดที่ปลูกต้นทองกวาวก็จะมีเสน่ห์ไม่ขัดสนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ คนโบราณจึงนิยมปลูกต้นทองกวาวไว้ในบริเวณบ้าน ปัจจุบันนี้ต้นทองกวาวก็เป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดที่ได้รับความสนใจในการ จัดสวนจากนักจัดสวนหลายๆท่านนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้จึง เป็นต้นไม้ที่ปลูกแล้วขายได้ มีราคานะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไม้ชนิดนี้ก็ลองหามาปลูกกันนะครับ ลำดับต่อไปลำดับที่แปดนะครับ ลำดับที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆบางพื้นที่ที่มีที่เป็นเอกสารสิทธิ์ เอกสารสิทธิ์ที่เขาเรียกว่า ภบทห้า ภบทห้า หรือว่าสปก.นะครับ เพราะว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้นอก ไม่ค่อยมีปัญหาในการ ขนย้ายออกนะครับ ถ้าเราไปปลูกไม้ไทยอาจจะมีปัญหาในการขนย้ายยุ่งยาก ลำดับที่แปดที่ผมจะแนะนำคือต้นมะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานีก็เป็นต้นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบ ให้ร่มเงาดีมากเลยนะครับ แล้วเนื้อไม้ของต้นมะฮอกกานีนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่มีคุณภาพ เป็นไม้เนื้อแข็ง สีสวย แดงอมดำ บางต้นที่ผมไปเจอนะครับ บางต้น เนื้อจะออกดำๆเลยนะครับ ในต่างประเทศเขานิยมนำเนื้อไม้มะฮอกกานีไปทำเครื่องดนตรีทำเปียโนทำด้ามปืน แต่ในเมืองไทย เราอาจจะเอา ไปทำวงกบประตูหน้าต่างก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งมาก บางท่านก็ปลูกต้นมะฮอกกานีเพื่อเป็นไม้ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็ดีนะครับ แต่ถ้าจะปลูกต้นมะฮอกกานีเพื่อทำไม้ขุดล้อม เราจะต้องตัดยอดนะครับ เพื่อให้แตกทรงพุ่ม ก็มีวิธีการตัดยอดตัดแต่งกิ่งต้นมะฮอกกานีก็ลองไปติดตามผมดูใน ในตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ได้นะครับ ว่าวิธีการตัดแต่งกิ่งต้นมะฮอกกานีเขาตัดแต่งกิ่งแบบไหน ก็ลองติดตามดูนะครับ ปัจจุบันต้นมะฮอกกานีก็เป็นต้นไม้ที่หน่วยราชการนิยมนำไปใช้จัดสวนในบริเวณเขตถนนนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่าใน ในกรุงเทพพระมหานคร ทางหลวงก็จะนิยมใช้ต้นมะฮอกกานีไปปลูกข้างทางนะครับ จะเห็นว่าปลูกในกรุงเทพแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ใบสี เขียวจนอมดำเลยนะครับ เป็นไม้ที่ทนกับสภาพฝุ่นละอองความแล้งได้ดีมาก ไม้ชนิดนี้ก็จึงเป็นต้นไม้ที่หลายๆท่านจึงนิยมนำไปปลูกนะครับ เพราะเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งดูแลง่าย ต้นมะฮอกกานีจึงเป็นต้นไม้ที่ยังมีโอกาสที่จะใช้ในอนาคตอีกหลายปีนะครับ ลำดับต่อไปต้น silver oak บางท่านก็เรียกว่าต้นโอ๊กนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นต้นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เป็นต้นไม้ที่ฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าต้น silver oak จะมีการปลูกประดับตามรีสอร์ทตามร้านกาแฟ ตามโรงแรมนะครับ ไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ ให้ร่มเงาที่ดีนะครับ ใบที่สวยงาม เป็นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ เป็นต้นไม้ที่ไม่ผลัดใบให้ทรงพุ่มสวยงามนะครับ จะสังเกตเห็นว่าถ้าท่านเคยไปเที่ยว ตามภาคเหนือ หรือไปเที่ยวแถวเขาค้อแถวภูทับเบิกจะเห็นว่าเขานิยมนำต้นมะฮอกกานีไปจัดสวนเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยงามมาก แล้วต้น silver oak ก็เป็นต้นไม้ที่ ทนแล้งนะครับ มีระบบรากแก้วที่ดีมาก เป็นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย จึงเป็นต้นไม้ที่นักจัดสวนหลายๆท่านนิยมนำต้น silver oak ไปใช้จัดสวนนะครับ เพราะมีระบบรากที่แข็งแรงดูแลง่าย ราคาก็ดี ตอนนี้ปัจจุบัน ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยมีคน ปลูกต้น silver oak ในแปลงไม้ขุดล้อม ก็ถือว่ายังไม่เพียงพอกับ การต้องการในตลาดไม้ขุดล้อมนะครับ ต้นซิลเวอร์โอ๊กจึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้อยากให้เพื่อนๆถ้าจะปลูกไม้ขุดล้อมไม้ชนิดนี้ปลูกได้เลยครับยังมีอนาคตอีกหลายปีครับ ลำดับสุดท้ายนะครับเป็นลำดับที่สิบนะครับ ลำดับที่สิบไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าต้นเบาบับ ต้นเบาบับ เป็นชื่อของต่างประเทศนะครับ ชื่อของคนไทยเขาเรียกว่าต้นมหาสมบัติ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ที่โตเร็วมาก ทนแล้งได้ดีมาก จากประสบการณ์นะครับผมได้ปลูกต้นเบาบับนะครับหลังจากปลูกไปแล้วต้นไม้ชนิดนี้ไม่แทบจะไม่เสียหายแทบจะไม่ต้องซ่อมกันเลยนะครับเป็นไม้ที่ ทนแล้งได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าสภาพดินฟ้าอากาศน้ำที่ดีต้นไม้ชนิดนี้ก็จะโตเร็วมากๆเลยนะครับ จากการทดลองปลูกนะครับต้นเบาบับ จะสังเกตเห็นว่าหนึ่งปีสามารถ เจริญเติบโตเส้นผ่าศูนย์กลางได้ถึงหกนิ้วเลยนะครับ สองปี บางต้นที่เจริญเติบโตได้เส้นผ่าศูนย์กลางถึงสิบนิ้ว จะเห็นได้ว่าไม้ชนิดเป็นไม้ที่อวบน้ำเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้เร็วมาก และได้คุณสมบัติของต้นเบาบับนะครับเป็นต้นไม้ที่เน้น โชว์โคนต้นลำต้นที่อวบอ้วนนะครับ ตอนนี้จึงมีหลายๆท่านนิยมนำต้นเบาบับไปปลูกประดับสวนนะครับ เป็นไม้ที่ อวบอ้วน ลำต้นสวยนะครับ นักจัดสวน หลายๆท่านจึงอยากจะได้ต้นเบาบับไปจัดสวน แล้วเป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะครับไม่ต้องดูแล ยุ่งยากเหมือนไม้หลายๆชนิดนะครับเป็นไม้ที่ทนแล้ง ในสภาวะอากาศที่ขาดน้ำในหน้าแล้งต้นไม้ชนิดนี้ก็จะทิ้งใบเลยครับเหลือเฉพาะกิ่ง เวลาฝนตกมีความชื้นลงมาเขาก็จะเริ่มแตกใบ ต้นเบาบับจึงเป็นต้นไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้อยากจะให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ยังมีอนาคตอีกหลายปีในการปลูกต้นเบาบับเพื่อทำไม้ขุดล้อม แล้วผลของต้นเบาบับก็ยังมีวิตามินซีที่มากกว่าส้มถึงหกเท่า สามารถมาแปรรูปทำอาหารได้หลายชนิดเลยนะครับ วันนี้ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ก็มาคุย จากประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้นะครับถูกบ้างผิดบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เกษตรกรสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่จะมาปลูกต้นไม้นะครับ ก็จึงอยากจะมาแนะนำ ในการวางแผนการปลูกต้นไม้การตลาด วิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับปลูกแล้วเราจะขายให้ใคร เราจะต้องศึกษานะครับ ไม่ใช่ว่าชอบปลูกอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องคำนึงถึงตลาดในอนาคตที่เราปลูกขึ้นมาแล้วว่า ตลาดเขายังจะใช้กันหรือเปล่า ถ้าเราปลูกให้สวยๆวางระบบบริหารจัดการแปลงปลูกให้ดีๆนะครับทำต้นไม้ให้มีคุณภาพ วันข้างหน้าก็จะมีพ่อค้าเข้าไปซื้อนะครับ เราก็จะ บริหาร แบ่งขายอย่างเดียวนะครับ จะต้องศึกษานะครับ วันนี้ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ก็มาคุยแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลูกต้นไม้ไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองมา ชมที่สวนแล้วจะโทรมาสอบถามพูดคุยกัน ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างก็ ไม่ว่ากันนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดมี ประสบการณ์ที่ดีมีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ลอง คอมเมนต์แนะนำติชมเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการปลูกต้นไม้ มีความสุขที่ได้เห็นต้นไม้ของท่านเจริญเติบโต ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ